กลุ่มฮามาสคืนศพให้อิสราเอลอีกสามรายพวกเขาเชื่อว่าเป็นร่างของตัวประกัน เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อกลุ่มฮามาสคืนศพสามโลง ซึ่งพวกเขาเชื่อว่าเป็นร่างของตัวประกันที่เสียชีวิตจากการต่อสู้ในพื้นที่ฉนวนกาซาอิสราเอลกำลังตรวจสอบว่าศพเหล่านี้จริงๆเป็นร่างของตัวประกันหรือไม่ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในการตัดสินว่ายังมีตัวประกันชาวอิสราเอลและชาวต่างชาติอีกแปดรายที่เสียชีวิตอยู่ในกาซาหรือไม่ กลุ่มฮามาสได้ตกลงในการหยุดยิงระยะแรกว่าจะส่งคืนตัวประกันที่มีชีวิต ยี่สิบ ราย และตัวประกันที่เสียชีวิตแล้ว ยี่สิบแปด ราย ซึ่งเป็นผลลัพธ์จากการต่อสู้ในพื้นที่ฉนวนกาซาตามข้อตกลงนี้พวกเขาคืนตัวประกันที่มีชีวิตครบทุกคนแล้ว แต่ยังคงคืนศพไม่ครบพวกเขาเชื่อว่าร่างผู้เสียชีวิตบางส่วนติดอยู่ใต้ซากปรักหักพัง เมื่อวันอาทิตย์กองกำลังอันคาซามของกลุ่มฮามาสระบุว่าพวกเขาพบร่างผู้เสียชีวิตสามรายล่าสุด ในช่วงเช้าวันอาทิตย์ตามเส้นทางของอุโมงค์ในพื้นที่ทางใต้ของฉนวนกาซาซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่สำคัญและเป็นข่าวหนักในการต่อสู้ระหว่างฮามาสกับอิสราเอล นายกรัฐมนตรีอิสราเอลเบนจามินเนทันยาฮูได้โพสต์ข้อความบนบัญชี X อย่างเป็นทางการข้อความระบุว่าครอบครัวของตัวประกันทั้งหมดได้รับทราบข้อมูลตามความเหมาะสมแล้ว และเราขอแสดงความเห็นใจอย่างสุดซึ้งต่อพวกเขาในช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ พร้อมกับการยืนยันว่าการนำตัวประกันของอิสราเอลกลับมายังคงดำเนินอยู่และจะไม่หยุดจนกว่าตัวประกันคนสุดท้ายจะได้รับการส่งคืน แต่ที่น่าสนใจคือการคืนศพสามลงนี้ไม่ได้รวมอยู่ในการตกลงเดิม ซึ่งเป็นข้อตกลงที่เกิดขึ้นเพิ่มเติม ซึ่งทำให้เกิดความสงสัยว่ามีการเปลี่ยนแปลงในการตกลงหรือไม่ ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าสนใจ และเป็นข้อตกลงที่สามารถเกิดความคิดเห็นและความคาดหวังต่างกันได้ ข่าวต่างประเทศรายงานว่าการคืนศพนี้เป็นข่าวหนัก และเป็นสิ่งสำคัญในการต่อสู้ระหว่างฮามาสกับอิสราเอล ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าสนใจ และเป็นข้อตกลงที่สามารถเกิดความคาดหวัง และความคิดเห็นแตกต่าง ได้ความเป็นจริงจะเป็นอย่างไร จะต้องรอการตรวจสอบ และยืนยันจากอิสราเอลว่าศพเหล่านี้จริงๆเป็นร่างของตัวประกันหรือไม่